อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับสี่ สี่สิบนาทีนะครับอ่าวันนี้มาดูถอนไม้ให้ใครบ้าง พี่สถาพรเอาเจ็ดสีเจ็ดศอกต้นนี้นะครับ นี่ ส่งทั้งกระถางนะ นะครับ ส่งทั้งกระถางนี่แล้วก็พี่สถาพรก็จะลองเอา น้ำมันพรายบางโตไปใช้ลองใช้ดูครับ นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก ไม่ถึงโหลแล้วเนาะลองใช้ดูครับมันดีจริงๆลูกค้าใช้แล้วก็จะใช้ซ้ำไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับฉีดที่ ข้อมือตรงเนี้ยครับนี่นี่นี่ ฉีดที่ข้อมือตรงเนี้ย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางตัวจะชี้ยังไงเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นชีพจรนะครับพ่นลงไปนะครับเพราะบางตัวใช้เป็นหัวพ่น ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวเป็นน้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าวกลิ่นหอม ดอกไม้โบราณเลยนะครับกลิ่นหอมดอกไม้โบราณขวดละสองร้อยเองก็สั่งไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่าส่งหรอกก็ไปด้วยกัน นะครับขวดละสองร้อยไม่ต้องใช้เยอะฉีดที่ข้อมือแล้วก็ อย่าฉีดใส่เสื้อเลยนะฉีดใส่เสื้อมันจะเป็นดวงๆนะเพราะตัวเนื้อเนื้อมันมันไม่ได้แอลกอฮอล์มันไม่ได้ระเหยเนาะ เออหรือไม่ก็พ่นห่างๆตัวหน่อยก็ได้ครับให้ให้ให้มันจับจับตาม หลังหูเออหลังหู แล้วก็อะไรอ่ะนะครับบางตัวไม่แนะนำให้ฉีดใส่เสื้อมันจะเป็นดวงๆเดี๋ยวกลายเป็นเสื้อเสื้อสวยๆมันจะเสียเป็นดวงๆไป ติดทนนานมากเลยครับกลิ่นติดทนนานนะแล้วก็เป็นเป็นเป็นน้ำหอมแบบโบราณนะครับหมดรอบนี้รอบหน้าจะมีแก่นจันทร์ลงไปด้วยนะครับบางโตก็ได้คุยกับ คนที่บางโตไปทำให้แล้วเขาก็บอกว่าเติมได้แต่ก็ต้องต้องเพิ่มสตังค์บางโตก็บอกไม่เป็นไรใส่ไปก่อน นะครับใส่ไปก่อนแล้วก็บางโตอยากรู้ว่ากลิ่นมันจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าพอมันใส่ไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะมันจะตึงขึ้นไปอีกหน่อยนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลอง ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้แปลกอะไรหรอกแค่แค่เพิ่มลงไปนะครับเพราะว่าเดิมๆมันมีอยู่แล้วแต่บางตัวเอาออกพวกแก่นจันทร์พวกไม้หอมแล้วก็ พวกพวกอะไรอ่ะกำยานอย่างเงี้ยบางตัวออกอะไรที่มันเป็นสายมูบางตัวออกหมดเลยบางตัวให้เหลือแต่เป็นดอกไม้แต่นี่บางตัวจะเพิ่มแก่นจันทร์ลงไปเพื่อเพิ่มความมีเสน่ห์ลงไปนะครับก็ไม่ใช่สายมูนะอันนี้ตามตามสูตรโบราณเลยนะครับเดี๋ยวหมดรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันนะครับบางโตรอรอแค่ว่ารอเขาว่างรอเขาว่างแล้วเขาบอกบางโตว่าทำว่างแล้วทำได้แล้วเงี้ยบางโตก็ถึงจะไปไปหาเขาเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันครับอยู่ไม่ไกล นะครับ ของนี้ดารีน่านี่ดู ไอ้ขาวชั้นเดียวเนี่ยบอกบางโตขายหลายวันแล้วไม่ไม่มีใครเอาสักทีเนี่ยลูกค้ามองอาจจะเล็กนะดูความใหญ่ของเขาความสมบูรณ์ของเขานี่นี่ดารีน่ารับไป นะครับนี่ บางโตถึงบอกว่าไม้ไซส์กระถางสองปีบางโตมันใหญ่นะ มันยังไม่ติดดอกบางโตก็ขายแค่พันเดียวถ้ามันติดดอกบางโตขายพันห้านะแล้วดูดิแดงอุดมทรัพย์ใหญ่ขนาดไหนอ่ะนะครับใหญ่ ใหญ่มากบางโตขอราคาแค่นี้นะครับนี่ขาย สองพัน ได้สบายๆเลยเนี่ย เนี่ยขายพันห้า สองพันได้สบายๆเลยติดดอกเนี่ยบางโตไม่บางโตขายแค่นี้ แค่นี้นะครับก็นั่นแหละยังมีอีกหลายต้นเลยนะครับไปดูในคลิปเก่าๆได้เลยนะครับดูคลิปย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอะนะนะครับวันนี้ก็ลงอยู่มั้งเมื่อวานก็ลงวันซืนก็ลงนะครับลงจริงๆวันไหนไม่รู้ใครจะใครจะดูไม้สองปี๊บที่บางโตลงขายอะไรต้นไว้ก็ทักมาบอกบางโตแล้วกันต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่มันคุ้มนะครับไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะเล็กมันจะอะไรเนี่ยลูกค้าบางคนบอกมันจะเล็กหรือเปล่ามันจะสวยหรือเปล่าโอ้โหดูดิ ดูความสมบูรณ์ดินะครับนี่ดาลีน่ารับไปนะครับ พี่ชาญยุทธสองต้นมีแดงต้นหนึ่งนี่ นี่จัดเลยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวดิ นะครับนี่เอ่ออะไรนะไอ้ที่ไม้ที่มึงโตขายเป็นคู่อ่ะ เนี่ยดูดิความใหญ่วางให้มันวางวางได้หน่อยอืมไม่งั้นมันกิ้ง นะครับนี่ดูความความใหญ่ความอ้วนนี่มีแดงมีแดงล้วนนะ นี่นะครับนี่ดูโขดใหญ่ๆเลยดูกิ่งก้านทรงโขด ใช้ได้ครับคุ้มก็ยังมีชุดที่หนึ่ง สอง สามนะครับห้า หก เจ็ดนะครับนอกนั้นลูกค้ารับหมดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับยังอยู่นะครับไอ้คู่ละห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับยังมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะ และของคุณกติก ชุดสี่นี่ นี่คุณกติกดูดิเนี่ยลูกค้าจะเห็นแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยดูดิ ข้างล่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ลูกค้าเห็นแค่นี้ข้างล่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนของคุณชาญเนี่ยเนี่ยลูกค้าเห็นแค่นี้ไอ้คุณชาญไม่ได้ดูเนี่ยคุณจาคุณชาญให้บางโตเลือกให้เนาะ เออบางโตเลือกให้นี่ นี่ก็เลือกชุดที่เจ็ดอะเนาะ ใช่ไหมหนึ่งสองหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเออเลือกชุดที่แปด เออชุดที่แปดนี่เลือกชุดที่แปดนะครับนี่ของของคุณชาญนะครับ ของคุณวานิสานี่สี่ต้นอันนี้บางโตเลือกชุดที่เก้ากับชุดที่สิบให้ โอ้โหไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลย นะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับโอ้โหถูกแสนจะถูกเนี่ยดูเนี่ย ลูกค้าจะเห็นแค่ตรงนี้เห็นไหม นี่ข้างล่างอีกครึ่งนึงอ่ะมันจะครึ่งนึงอ่ะ นะครับอันนี้ชุดที่เก้ากับชุดที่สิบเนื้อของคุณวานิสานะแล้วก็ Golden Flower หนึ่งชุดนะครับนี่ใครจะสั่ง Golden Flower ก็สั่งได้เลยนะเดี๋ยวเอาให้ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ใครจะสั่ง Golden Flower ก็สั่งได้เลยเนี่ยชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งนะ นะครับ ของคุณวานิสานี่ นะครับแล้วก็ของพี่พูนศรีปุ๋ยขี้ไก่หนึ่งชุดหนึ่งชุดก็ไปสองถุงอย่างนี้สิบโล นะครับก็รวมค่าจัดส่งขนส่งนี่แม็กเพสนี่บางโตจะให้ดูบางโตแกะมาเนี่ยบางโตไปให้เนี่ย มันจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอย่างนี้ นะครับกลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่ฉุนเนี่ยโรยรอบๆต้นเลยโรยบนต้น นะครับโรยรอบๆจะกบเครื่องปลูกหรือไม่กบก็ตามใจนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนเลยก็ได้ สี่ห้า เดือนต่อหนึ่งรอบไม่ได้ใช้ทุกเดือนนะปุ๋ยของบางโตนี่ สี่ห้า เดือนนะบางโตใช้นี่บางต้นหกเดือนนะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันแน่นมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะมีแกบมีอะไรผสมไปเยอะไม่มีขี้ไก่ล้วนๆแต่มันก็มีแหละ นะครับเพราะว่าขี้ล้วนมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้นี่นี่โอ้โหนี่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 โอ้โหมันต้องใช้แรงเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นอัดเม็ดแล้วอบเนี่ยดูดิ นะครับตัวมัน นะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นกลิ่นไม่แรงเอาว่าไม่มีกลิ่นไม่ได้หรอกว่ามันคือขี้ นะครับแล้วก็ตัวอนุพันธ์อะไรครบถ้วนสมบูรณ์ เนี่ยกลิ่นก็จะฉุนตามภาษาแหละ นะครับ มีกำมะถันสูง มีฟอสฟอรัสสูงทำให้ต้นไม้นี่ ต้นก็สวยกิ่งก้านใบก็สวยดอกก็ให้เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ว่าให้ดอกจนใบไม่เหลือพอพอหมดดอกก็ต้นไม้โทรมไม่เหมือนกับปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกแหละปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพแบบเร่งดอกโดยเฉพาะอันนี้ก็จะมีโดโลไมต์เห็นปะมันเขียนอยู่ชัดเลยนี่เนี่ยใช้ใช้ขี้ไก่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนี่ใช้ขี้วัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือขี้ไก่นี่คือเร่งเร่งบนหัวหัวยอดใบเอ้ยยอดแล้วก็ดอก ขี้วัวก็ต้นไงต้นแล้วก็กิ่งก้านนะครับต้นแล้วก็ใบเออ แล้วก็โดโลไมต์นี่คือเพิ่มระบบเนี่ยระบบระบบรากระบบหากินเนี่ย เนี่ยเร่งดอกเร่งสีขั้วเหนียวเนี่ยเป็นปุ๋ยชีวภาพนะเนี่ย นะครับนี่ นะเป็นปุ๋ยชีวภาพนี่เห็นปะ นี่ เนี่ย เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับเป็นไม่ใช่ปุ๋ยเคมี เป็นปุ๋ยชีวภาพที่มีโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์นี่ก็ถือว่าเป็นชีวภาพนะไม่ใช่สารเคมีนะ นะครับเป็นปูนปูนชนิดหนึ่ง นะครับ อ่านี่ปุ๋ยขี้ไก่หนึ่งชุดนะครับนี่นี่เร่งดอกแบบธรรมชาติเลยนะเร่งดอกแบบธรรมชาติเนี่ยใครที่ดอกมากระปิดกระปอยดอกมาไม่อะไรใส่คู่กับปุ๋ยขี้ไก่ได้นะครับก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะมาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย นะครับแต่ใช้แล้วอย่าใช้ตลอดใช้แล้ว พอดอกมันมาเป็นที่พอใจแล้วก็พอหยุดนะครับปีหนึ่งใช้สักสองครั้งก็พอใช้ติดติดกันเดี๋ยวไม้มันน็อกมันดันดอกจนเกินไปนะครับอะไรที่มันเกินเหตุอ่ะมันน็อกหมดแหละ นะครับคุณติงนะครับพี่ติงนี่นี่นี่พี่ติง นี่แล้วก็มีเนี่ยเนี่ยสองปิ๊บต้นที่สามดูดิสวยมากเลยสวดทรงองค์เอวเนี่ย ก็มีต้นที่หนึ่งต้นที่สอง ต้นที่สี่นะครับยังอยู่มีอีกสามต้นนะนี่ต้นที่ห้านี่ที่เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่นี่ดารีน่ารับไปแล้ว นะครับหนึ่งสองสี่นะมีอยู่สามต้นนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะแหละเดี๋ยวพาไปดูน่ะใครจะเอาสามต้นนั้นน่ะมันมันเท่าไหร่สามพันสี่พันห้าน่ะใครจะเอาสามต้นนั้นบางโตขอแค่สามพันห้าค่าส่งมาสามร้อยแล้วก็ไม้ทั้งหมดนี่ตัวเพาะเม็ดนี่ พี่ติงครับนี่ตัวเพาะเม็ดบางตัวจะเขียนไว้อย่างนี้นะว่าเพาะเมล็ดนี่ไม้เพาะเมล็ดนะนี่ นะครับแล้วนอกนั้นก็เป็นที่พี่ติงเลือกไว้นะครับนี่ นะครับนี่ทั้งหมดนะครับ เครื่องปลูกชุดละสองร้อยนะครับรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่เมกเพสนะครับน้ำมันพรายไปแล้วแล้วก็มีน้ำมันเขียว นะครับขวดละสี่สิบนะครับสิบขวดแถมสองมีอีกแพ็คเดียวนะครับส่วนน้ำมันเหลืองนี่ยังยังไม่มีนะครับยังไม่มีเพราะว่าทางลูกเขายังไม่ได้ทำมาให้เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับเดี๋ยวมีแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับอ่ะมาต่อ นะครับก็ นี่หน้าวังสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังอยู่นะและชุดนี้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้าต้นนี้พันห้าขอค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังอยู่นะนี่สามต้นนี้ขอพันเดียวส่งทั้งกระถางนะอันนี้พูดถึงส่งสามต้นนี้ขอพันเดียวรวมค่าส่งเรียบร้อยเลยสองต้นนี้ตอลีลากับต้นนี้ขอพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสามต้นพันนี่ชุดที่หนึ่งนี่นะครับมีเหลืองทรัพย์เจริญแดงดอกใหญ่แล้วก็สตาร์พิงค์ชุดที่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีชุดที่สามชุดที่สามเป็นแดงตัวนี้นะครับแดงแดงเป็นกำมะหยี่เนี่ย นะครับแล้วก็ เหลืองทรัพย์เจริญแล้วก็ม่วงไต้หวันนะครับนี่ชุดที่สามก็ยังอยู่นะ แล้วก็ไม้เหมาสาเออคู่ละห้าร้อยค่าส่ง คู่ละร้อยเนี่ยยังมีเนี่ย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  นะครับนี่ ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ลูกค้ารับแล้วชุดชุดห้าชุดหกชุดเจ็ดนะครับนอกนั้นลูกค้ารับไปหมดแล้ว นะครับนอกนั้นลูกค้ารับไปหมดแล้วนะครับเออ ใช่ไหมของของ ของคุณวานิสาก็อะไรอ่ะ ของคุณของคุณชาญชุดหนึ่งแล้วก็ของคุณวานิสาคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนี่ยสามชุดตรงนี้ไปหมดแล้วก็เท่ากับเหลือหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดนะครับเหลืออีกสามชุดนี้นะครับนั่นน่ะดูได้เลยต้นใหญ่ ต้นใหญ่นะครับแล้วก็มีต้นนี้ เมื่อเช้าบางโตพูดพูดราคาผิดใช่ไหมลูกค้าทักมาหลายคนเลยโอ้จะเอาให้ได้เลยนะครับไม่ต่อราคาให้ให้พันสามเลยบางโตก็งงอะไรว่าพันสามบางโตก็ไปดูในคลิปอ๋อบางโตบอกผิด เนี่ย แต่คนแต่แต่แต่คนที่ดูคลิปบางโต บ่อยๆหรือทุกวันก็น่าจะรู้นะต้นนี้มันไม่ใช่พันสาม หมื่นสามนะครับค่าส่งก็ สามร้อยใช่ไหมเนี่ยหมื่นสามค่าส่งสามร้อยต้นเนี้ย นะครับดูทรงดิอันนี้บางโตเลื่อนกล้องไปใกล้ๆนะคือเขาใช้อะไรเขาเรียกเขาเรียกโฟกัสใช่ไหม เนี่ยดูดิ เนี่ยมองไกลๆองค์ประกอบมันครบมากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยองค์ประกอบเขาครบอ่ะถอยต้องถอยหน่อยเออ องค์ประกอบเขาครบมากเลยนะครับก็คือดูดิซ้ายขวา เว้นช่องไฟพุ่มบนนะครับโอ้โห สวยขนาดเนี้ยนะครับแต่บางโตลดให้พันหนึ่งนะใครจะเอาตอนเนี้ย ก็เหลือแค่หมื่นสองค่าส่งก็สามร้อยลดให้พันหนึ่งเลยเพราะสุดท้ายละสุดท้ายแล้วนอกนั้นก็ เดี๋ยวพี่ณรงค์พรุ่งนี้บางโตจะทยอยเอาต้นไม้ไปนะครับเครื่องปลูกเอามาแล้ว เอ่ออะไรนะกาบมะพร้าวอะไรเอามาแล้วนะครับวันนี้ก็ไปซื้อกาบมะพร้าวเพิ่มกระดงกระดาษอยู่ในรถหมดแล้ว นะครับกระดาษเดี๋ยวเอาลงยังไม่ได้เอาลงเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู เพื่อเพื่อใครจะจะเอานะครับนี่เผื่อใครจะเอาเนี่ย เนี่ย เนี่ยชมพูตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นละพันห้าเนี่ยต้นละพันห้าค่าส่ง หนึ่งร้อยเนี่ยต้นที่หนึ่งนี่แล้วก็ต้นที่สองนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นู้นแดงพญาเพิ่มทรัพย์มันสวยจริงๆนะ เนี่ยพอดอกมันมาสวยนี่ต้นที่สองนี่พันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยแล้วก็ต้นที่สี่ต้นที่สี่นี่มีรอยรากตรงนี้ทำรากใหม่นะ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองเนี่ย นะครับต้นที่สี่นะครับนี่พันห้าสามต้นเนี่ยใครจะรับใครจะเหมาบางโตบางโตขอแค่สามพันห้าค่าส่งก็สามร้อยนอกนั้นไอ้พวกต้นละพันนี่ก็ยังอยู่นะเนี่ยต้นละพันเนี่ยเป็นเหลืองทรัพย์เจริญ ม่วงศักดาหรือม่วงจินดาไม่รู้จำไม่ได้นะครับไร่นี้สามสีไม้แฟนซีมีนะครับเนี่ยต้นละพัน มีหลายต้นเลยนะครับมีมีต้นที่เท่าไหร่ต้นที่ เจ็ด ต้นที่แปด ต้นที่เก้านะครับต้นละพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะ ต้นที่เก้าแล้วก็เดี๋ยวบางโตต้องไล่ดูนี่ต้นที่สิบนี่ใหญ่มากเลยต้นที่สิบ ต้นที่สิบหนึ่งนี่ต้นละพันนี่ นะครับต้นที่ สิบสองนี่ห่อซับนี่เดี๋ยวดอกมาแล้วจะเป็นพันห้านะสิบสองนี่ห่อซับใหญ่มาก แล้วก็สิบสามนี่สิบสามจุดหนึ่งนี่โอ้โหสวย นะครับพวกนี้ใหญ่จริงนะถอนมาแล้วใหญ่ทั้งนั้นแหละนะครับ ถอนมาแล้วใหญ่มันไม่ใช่เล็กหรอกบางโตบางโตไม่ขายถ้าตัวเล็กบางโตไม่ขายไม่ขึ้นมาหรอก นะครับบางโตจะบอกเลยนะครับนี่ แล้วอะไรสิบสามแล้วใช่ไหมนี่สิบสี่สิบสี่นี่นี่มีสองสีสิบห้านี่มีก็มีสองสีสิบหกนี่ม่วงไต้หวันสีเดียวและอันนี้ก็เป็นชมพูทรัพย์เจริญแบบกับอีกกิ่งที่มันแตกเป็น อะไรนะแตกเป็นกำแพงเศรษฐีนี่ก็เป็นทรัพย์เศรษฐีนี่ขอพันห้า นะครับต้นนี้ก็ไม่ได้ลงเลขนะครับ อ่าก็มีอันเนี้ย นะครับนี่นี่ สองต้นนี้ขอพันเดียวเนี่ยไออะไรนะต้นเนี้ยอะไรนะพระรถเมรีกับชมพูทรัพย์เจริญเนี่ยสองต้นเนี้ยตอลีลากับทรงใหญ่ๆเนี่ย สองต้นนี้ขอพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ นี่บางโตก็ให้น้องชายเอาบ้านนาขึ้นกระถางลึกแล้วนะ นี่กระถางลึกทั้งหมด เห็นไหมขึ้นละนะครับเพราะว่าเลี้ยงกระถางตื้นแล้วไม้มันโตช้าเนี่ยทีเนี้ยแหละมาเนี่ยเห็นป่ะอยู่ดูต้นนี้เป็นหลักได้เลยนะครับนี่ตอนแรกนี่เฉยๆใช่ไหมนี่ดูดิ กิ่งก้านนี่พุ่มมาเต็มกระถางสองปี๊บแล้วเนี่ยตัวเพชรบ้านนาต้นนี้ พุ่มมาเต็มกระถางสองปี๊บแล้วนะครับ ตอนนั้นตอนนั้นบางโตลงขายไม่มีใครซื้อ ต่อราคาบางโตไม่ขายเลย นะครับใครต่อราคาบางโตมากๆบางโตรู้สึกว่ามันกดดันเหลือเกินอยากบางโตเลี้ยงมากว่าจะได้เนี่ยกว่าจะได้ส่วนทรงองค์เอวแบบนี้โอ้โหต่อกันทีต้นเป็นพัน มันโหดโหดเกินไปบางโตก็ไม่ขาย นะครับเนี่ยบางโตเลี้ยงให้มันใหญ่ไปเลยดีกว่า นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู นี่ก็บันไดอีกต้นหนึ่งดูดิ นี่ดูส่วนทรงองค์เอวเนี่ยดูดิมันมีแม่เดียวอ่ะเนี่ยมันเหมือนหมดอ่ะนี่ดู มีแม่เดียวเนี่ยทรงมันเดียวกันหมดเลยอันนี้เมนเมนไม่มาเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยดูดิหนึ่งสองสามเนี่ยเหมือนหมด เนี่ย ดูดิ ดูดิ เนี่ยสามกิ่งเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะบอกว่า ไม่จริงเนี่ยดูดิ เห็นไหมดูได้เลยนะครับนี่อันนี้ว่าจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังมีเนี่ยหนึ่งสองสามนี่เห็นไหม นี่ดู หนึ่งสองสามนี่เห็นไหม แม่มันแม่แม่เดียวอ่ะนี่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 อันนี้ดูแหว่งแหว่งก็นี่นี่หนึ่งสองสามนี่เห็นไหม นี่ดูหนึ่งสองสามนี่เห็นไหม มันโกหกไม่ได้อ่ะมันมีแค่ของของของมันอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นแม่เดียวแม่เดียว นะครับเนี่ย ก็มีต้นเนี้ยที่ยังขายอยู่นะ นี่ ต้นเนี้ยบางโตบางโตขอสองพันเนี่ย เนี่ยขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับยังไม่ได้ขึ้นกระถางนะเพราะกระถางมันก้นลึกอยู่ ก็เลี้ยงไปก่อนนะครับนี่ เป๊ะไหมล่ะนี่ดูได้เลย อันนี้เป๊ะไหมล่ะนี่ นะครับนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้อันนี้สี่พัน นะครับอันนี้สี่พันอันนี้ชัดเจนละอันนี้สี่พันนะครับอีกต้นละสี่พัน นะครับก็มีมีมานำเสนอเท่านี้นะชอบอะไรแบบไหน ใครจะรับโป๊ยเซียนก็ก็สั่งมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากๆเลยนะครับ ช่วยแชร์คลิปบางโตอะไรบางโตก็ขอบคุณมากฝากฝากฝากท่านลูกค้าด้วยนะครับเห็นคลิปบางโตก็กดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะนี่โป๊ยเซียนก็มีนี่ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น ก็วันนี้ลูกค้าอุ้ยตอนนี้ตอนนี้มีลูกค้าที่แบบลูกค้าเก่าอ่ะแชร์คลิปให้บางโตอ่ะแชร์จาก YouTube ไป Facebook เนี่ยแล้วใครที่เป็นเพื่อนบางโตใน Facebook อ่ะที่กดติดตามอยู่ก็แชร์จาก แชร์จากเฟซของบางโตไปลงที่เฟซท่านลูกค้าก็จะมี ลูกค้า เจ้าใหม่เนาะเริ่มเริ่มมีเจ้าใหม่มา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 หลายเจ้าแล้วแต่ก็ยังทำการซื้อขายกันยังไม่ค่อยเข้าใจกันหลายๆอย่างก็อธิบายกันไปนะครับ ก็ ก็เข้ามาสั่งมาตรงเนี้ย ไลน์ แอท Little Garden บางตัวจะลงไว้อะบางตัวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับใน Facebook ก็ใต้โพสต์ตรงเนี้ย ไลน์ แอท Little Garden สั่งได้เลยสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงแล้วลูกค้าก็บอกไม่ไลฟ์สดหรอไม่ไลฟ์สดเพราะบางโตไม่มีเวลาแน่นอน นะครับจะจะมาแบบต้องรอเวลาเป๊ะแล้วลูกค้ามานั่งรอไม่เอาบางโตสะดวกลงตอนไหนก็ลง แล้วก็ลงเป็นคลิปลูกค้าเจอก็เปิดก็เปิดมาชอบต้นไหนก็สั่งนะครับถ้าไม่อยู่ลูกค้ารับไปแล้วก็จะบอกรับไปแล้วถ้ายังอยู่ก็บอกยังอยู่เนี่ยไม้ใหญ่ๆสวยๆเยอะ ตอนนี้ดอกไม่ค่อยมาแต่ถ้าเข้าแล้งเนี่ยบางโตว่ามันจะมาเนี่ยดูดิดูดิดูดิขนาดอากาศสวิงสวิงเนี่ยดูดิ เนี่ย ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้กระถางสิบหกดูรากเลิกเนี่ยดูดอกมาดิมันยังไม่บานเนี่ยเนี่ยบางโตขอแค่ห้าร้อยเองเนี่ยอ้อมีต้นหนึ่ง นี่ตอลีลาเล่นรากอย่างนี้เลยนะ ดูดิแล้วก็เป็นใบด่างนี่เป็นใบด่างเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์อ่ะ นะครับเดี๋ยวเนี่ยเป็นแดงตัวเนี้ยนะครับแล้วเขาก็เป็นใบด่างฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งหนึ่งเขาเป็นเองนะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ว่าไปเอากิ่งอื่นนี่เขาเป็นใบด่างฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นใบปกติฝั่งหนึ่งนี่ตอลีลาเล่นรากเนี่ยขอห้าร้อย ค่าส่งหกสิบใส่อยู่กันในกระถางสิบสี่ เนี่ยคิดดูไม้สวยอ้อตัวสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังอยู่นะนี่นี่เนี่ยเดี๋ยวบางโตจะลงขายหมดเลยเนี่ยต้นละห้าร้อยห้าร้อยนี่เต็มกระถางสิบสี่แล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้น โอ้โห นี่ต้องขึ้นปี๊บแหละนะครับใหญ่มากเลยมีกี่ต้นน่ะ นับตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยดูดิใหญ่ขนาดเนี้ยดูดิเต็มเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใครจะเอาเนี่ยบางโตขายเหมาเลยนะแล้วดูดิมันใหญ่มากเนี่ย เนี่ยบางโตขอขายเหมาเลยเนี่ยนะครับโคตรใหญ่เลยนี่ไปขึ้นปี๊บแบบปี๊บแน่นๆเลยนะ เนี่ยใครจะเอาเนี่ยขายเหมาเนี่ย นี่ใบด่างด้วยนะ อันนี้มีใบด่างด้วยนะนะครับนี่ใบด่างทั้งต้นด้วยนะเป็นของมันเองนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าใบเหลืองจะร่วงนะไม่ใช่เดี๋ยวดูตอนกลางวันก็ได้ใบมันจะด่างเงี้ย แล้วเป็นมานานแล้วด้วยนะ เป็นแต่แรกแล้วแต่ไม่มีใครซื้อไปเพราะมันยังไม่ให้ดอก เนี่ยบางโตขายก็ขายต้นละห้าร้อยเนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อ๋ออันนี้เป็นกิ่งของตอ นี่เอาต้นนี้ดีกว่านี่แดงแดงตัวนี้ นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แดงอันนี้เป็นชมพูผีเสื้อเนี่ย ครับนี่สิบ เอาใครจะเอาสิบต้นนี้ใหญ่โคตรโคตรใหญ่ อ่าขอสี่พันนะครับสิบต้นนี้ขอสี่พัน นี่สิบต้นนี้ขอสี่พันใครจะเอาครึ่งเดียวห้าต้นก็เท่าไหร่อ่ะ ห้าต้นห้าห้ายี่ห้า อ้าวถ้าใครจะเอาครึ่งเดียวก็ขอสองพันอ่าขอแค่นี้แหละนะครับใครจะเอาทั้งสิบก็ ขอสี่พันนะครับใครจะเอาสิบต้นนี้ก็ขอสี่พัน นะครับค่าส่งก็ สามร้อย ใครจะเอา ห้าต้นก็ขอสองพัน ค่าส่งก็สองร้อยนะครับขอแค่นี้ นะครับเพราะมันโตไม่ได้ขายแพงอะไรมันขึ้นแล้วมันใหญ่ไม้มันใหญ่จริงๆนะครับไม้มันใหญ่โหดๆนะครับใหญ่มากด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าราคาคุยอ่ะไม่ใช่ราคาขี้โม้นั่นน่ะถอนมาแล้วเห็นเห็นเลยไหม นะครับก็วันนี้ก็นำเสนอเท่านี้นะครับก็ชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมานะครับสวยไหม โอ้ยราชินีพันดอกสายคงประทาน นี่ถ้าได้นี่ถ้ามีลูกค้าใจดีซื้อไปลงกระถางเมตรกระถางเมตรยี่สิบก็มันจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยนะมันแน่นมากแต่บางโตไม่มีกระถางเมตรแล้วนะครับก็เห็นอยู่กระถางมันเต็มเพราะบางโตไม่ได้ขายไม้ใหญ่ออกเลย นะครับกระถางมันเต็ม นะครับกระถางมันเต็มเพราะว่าถ้าจะใจนั่นก็ต้องซื้อโอ้ใบเป็นพัน นะครับกระถางเมตรนี้ก็ใบพัน ใบละพันนะครับเนี่ยนะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าสั่งใบเดียวไม่ใช่ได้เลยนะโอ้โหรอไปเถอะนะครับถ้าสั่งสิบใบได้เร็วหน่อย <laughs> ถ้าสั่งใบเดียวรอไปเถอะออเดอร์มันยาว นะครับเพราะว่าคิวเขาเต็มนะครับเนี่ย โอ้สวยมากมันโตขายแปดพันเนี่ยค่าส่งเอามาให้มันโตห้าร้อยเหอะใหญ่มากจริงๆนะครับยังไม่รู้เลยถ้าเอาไปแล้วเนี่ยส่งนี่มันต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไร เขาเรียกเขาเรียกทุลักทุเลขนาดไหนว่ามันใหญ่มากนะครับแล้วโขดดูดิเป็นสีทองตอนกลางวันจะเห็นชัดเจนเลยสีทอง ไม้พวกนี้มีลักษณะที่ดี นะครับไม้คือไม้ได้อายุไม่ใช่ว่าเขียวอะไรได้อายุนะครับสีผิวเขาจะหนาที่เป็นสีทองนั้นความหนาของผิวนะ แสงแดดและความหนาของผิวและการที่มันกินปุ๋ยขี้ไก่อะ เนี่ยแหละเนี่ยตัวตัวตัวปุ๋ยขี้ไก่เขาจะมี อะไรอะเนี่ยที่มันทำให้ต้นไม้เนี่ยผิวหนาแล้วก็ ทนทานต่อโรค ทนทานต่อสภาวะอากาศ <coughs> พวกเนี้ยเห็นตอนกลางวันโขดจะเป็นสีอมทองหมดเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีให้มันเป็นหรือว่าใช้สารอะไรนะเขาเป็นของเขาเองนะครับเพราะผิวเขาจะหนา พอผิวไม้ผิวหนาแล้วมันก็ แข็งแรงไงเหมือนคนเราอ่ะกำยำผิวแกร่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ ทักทายมาได้เลยสวยๆสวยๆดูดิ แต่อันนี้มันดูมองคือแล้วแสงเงามันทำให้มองไม่รู้เรื่องไปหมดเลยแน่น <laughs> นะครับมองไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปจบคลิปที่อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวลง สวยจริงนะ สามต้นเนี้ยนะครับสวยจริงๆนะครับไม่ได้สวยเล่นๆนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย สวยจริงสวยจริงเนี่ยสวยมากเลยสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ